สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Honda ซี บี สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้เป็นตัวประกอบญี่ปุ่นนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า รุ่นปีผลิต สองพันสิบแปด ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวจริงสภาพหล่อมากๆเลยนะครับ ผมให้สภาพประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีของแต่งหลายรายการตามในคลิปนะครับ อะไหล่เดิมมีให้นะครับ คันนี้นำเสนอในราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ ราคาดีๆ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ประหยัดไป หนึ่งแสน กว่าบาทเลยนะครับ คันนี้คุ้มมากๆครับ
Wow!
คันนี้วันรับรถจ่ายเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ ทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ จ่ายเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ กุญแจสองดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ รุ่นนี้สีนี้นานๆจะมีเข้ามาสักคันนะครับ สำหรับใครที่มองหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ก็ใช้ไม่เยอะด้วยนะครับ เลขไมล์ใช้มาเพียง สองพันแปดร้อย โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนนะครับ ต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้า ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ